หลังไอ้เอตัวข้างหลังปล่อยมันไปตัวข้างหลังปล่อยมันไป มันจะแคบนะมันจะแคบ รับให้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 รับแล้วออกมารับแล้วออกมามันไม่ตายมันไม่ตายแคบเราไม่ตายกู ใครหลงมานะ
ตรงนี้ป่ะตรงนี้ป่ะ
เห็นเห็นตัวนี้ปะเออเอาให้ตายเอาให้ตายเดี๋ยวให้อีกทีนึง สวย เหยียบเหยียบนู่นนะเหยียบนู่นหน่อยเฮ้ยหลบลองโบหลบ
หลังลงหลังลงหลังลง
ฮิวอัพก่อนฮิวอัพเพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บถอยมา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 กลับกลับขึ้นสะพานกลับขึ้นสะพานกลับขึ้นสะพาน
ไอ้เลสสองตัว
หัวไก่หัวไก่หัวไก่มีไหมหัวไก่มีไหม
หมดหมดแล้วเมื่อกี้วางวางแล้ว
โอเคงั้นเดินถอย พร้อมเปล่าพร้อมเปล่าพร้อมเปล่า
พร้อมพร้อมพร้อม
เอาตัวหลุดสามสองหนึ่งลงมาเพิ่มมาหัวแช่แช่ตัวหลุดสวยเดี๋ยวกันแข่งให้ข้างหลังอะ เอาตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง damage มันตาย ดี พี เอส มันจะตายแล้ว ดี พี เอส จะตายแล้วเหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไปเอาให้ตายเอาให้ตายเห็นตัวจะตายไหมเอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตายสวยถอยออกมาถอยออกมาตายแล้วถอยออกมาใครเจ็บ
หลังลงหลังลงหลัง
หลังมันลงเว้ยถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมา มาเอาฮิวก่อนมาเอาฮิวตายแล้วมันตายตรงนั้น
แล้วมันแยกกันนะมันแยกซ้ายขวาแล้วนะ
ช่างมัน ตีหลัง
หน้าผมหน้าผมมีตัวเดียวหน้าผม
standby นะรอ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 มารวมกันมารวมกันมารวมกันก่อนมารวมกันก่อน
เฮ้ยไอ้ นี่แกะมาจากไหนวะเนี่ย
สวัสดีครับ
ก่อนมารวมกันก่อนแทงได้ยินเปล่า
มันพวกมันพวกมัน
ไม่ใช่แทงไอ้นู่นน่ะ
มาละมาละมาละ
ได้ยินมารับคุณโตนะดิ
เฮ้ยเรา
เอาไม่ได้ไม่ได้
เห็นปะ มีตัวหลุดตัวนึงมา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  ไล่ให้ตายดิ วายชอบเสือก
แตก
ฮิวอัพ
เฮ้ยมีคนมา
จะลองไหมล่ะ
พาเทปเจ็ดพาเทปเจ็ด
พาเทปเจ็ดพาเทปเจ็ด
โอ้ได้นะ
เล่นได้เล่นได้รอก่อนรอก่อน
ไอเคลียร์
ปล่อยปล่อยเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนไหว
เช็คเซตอยู่เลย
กระบุรันพลทหาร เอามาลงมามา
ไอสัตว์
เอามาลงมา มาเลย
เอาได้เหี้ยกูเอานะบอกเลย
เฮ้ยเพื่อนมันลงเพื่อนมันลงเพื่อนมันลงแล้ว
ลงเพื่อนมาลงเพื่อนมาลงเพื่อนมาลง
ไหนไหนไหนลงเลยลงเลย
ชงเนี่ยชงเนี่ยเอายังเอายัง
โอเคมีขับวิ่งด้วยนะขับวิ่งไป
ลงแล้วลง
อ่ะเอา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 เลยเอาเลย
เช็คฟูดด้วยนะ
หลุดหลุดเอาให้หลุดมอนก่อนเอาให้หลุดมอน
กูเช็คแล้วกูเช็คแล้ว
อ่ะไล่เลย
นี่ไอสัตว์
เขาวิ่งเขาวิ่งเอามัน
ก่อนเลย นี่ตัวนึงวะไอสัตว์
เฮ้ยมึงทิ้งเพื่อนเลยเหรอ
มันใบนะเราเรายิงตีมันยิงใบ
ไปบ้านอุ้ยบ้าน
นี่ไงเวนอยากลองของอยากลองของไอ้เหี้ย อยากลองของไอ้สัตว์ ไปไหน
เหี้ยเออกูหิวกูหิว
อยากลองของพระหนีแล้วอ่ะดูดิ
โอซีวะ
พระหนีไอ้เหี้ยพระหนีไอ้เหี้ย
มีคนไปเก็บของด้านหลังยังอ่ะ
ยัง
ข้างหลังมาข้างหลังมา
ไม่เป็นไรเอาเอาไอ้นี่แหละไหวไหว
เอาเร็ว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 
ไหวไหวมันตายหมดแล้วตอนนี้ ชนะแน่ ไปไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปไล่ตรงหลัง เอาไฟดีกว่า
มึงเอาพระว่ะมึงเอาพระจริงเด็
ผมไล่ดูโอซอสอยู่
อ่า ไหวไหมดูว่าซอสฝั่งนู้น ไม่ไหวบอกผมนะ
ไหว
พาเก็บของให้จ้ะพาเก็บของให้
ลองของมึงอยากลองของเหรอมานี่
ไอ้เหี้ยมัน
อยาก
มันไปแล้วอ่ะ
มาดิ
มันหนีมันไปแล้ว ไปไม่ถึง
มึงมึงรู้จักพลังขนแมมมอสและไอ้สัตว์
มึงอยากลองของเหรอไอ้สัตว์ไหน
ไม่ทันไม่ทันผมผมตามไม่ได้
พี่บอกผมก็ได้
เก็บของให้จ้ะ
เออผมช้าไปเหี้ย
เช็คด้วยนะครับใครยังไม่พูดเช็ค
มันถอยมันถอยผมผม
โอซีแล้วเหมือนกัน
ขอฮิวผม
มีรูทเบาแล้ว บุยเลยนะบุยเลยนะไม่ต้องถาม
ได้ได้ได้
เฮ้ยปลาตายเฮียกูเพิ่งตายเลย
บูโดน
โอ้เฮียแม่ง
ไปหมดไปหมด
ใกล้ตายแล้ว
skill พร้อมไหม
เฮ้ยกูจะตายกูจะตายกูกูหนึ่งเลย
skill พร้อมไหม
ผมผมกูตายกูตาย
สวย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 
skill พร้อมไหมเตรียมเตรียมเอาพระเตรียมเอาพระ skill พร้อมไหมสามสองลงพระลงพระลงไอ้เหี้ยพระ
เฮียผมไม่มีผมไม่ปาดผมจะไม่ปาดแล้ว ไม่ปาดไป ตายตายตายพาตายพาตาย
ติดอะไรอันเดสเหรอ ไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมลงไปไล่ผมไปไล่ตัวล่าง ตัวล่างน่าจะไม่ทันว่ะ ลงมาช่วยตัวล่างผมด้วยนะ
เรียบร้อยเจอกูตาโวย เรียบร้อย ล้านหกว้า ไอ้เหี้ย
กลับบ้านเฮียได้ของแล้ว ไม่เลยยังอยู่ยังอยู่อยู่มาดิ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  ผมลงไปตีมันให้ ตีมันตีมอนอยู่
ผมดักข้างบนแล้วกัน
สองตัวสองตัวดูอิด
อาวุธอะไรนะ
ดูอิดดูอิดดูอิดเยี่ยยังไม่ล่วงว่ะ เกือบล่วงแล้วเกือบล่วง
มันออกทางไหนออกทางไหน
ดูอิดล่วงนี่
ที่เขียวไว้ที่เขียว
เขียว
ผมอ้อมไปดักทางเขียวให้
เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน มันลงมันลงช่วยมันมันลงลงช่วยเพื่อนมันลงช่วยเพื่อนมันเอามันเอา
มาผมมาผมมาผมมา
หนีมันหนีนะมันหนีนะมันหนีนะ
ปรับ
มีรู้รู้แล้วมีรู้บอก มีรู้แล้วบอกนะ
ยังยังยังสี่วิ มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกี่ยวไอ้ตัว
ผมนึกว่าจะ ผมนึกว่าจะเกี่ยวหน้าคุณคิว
ตายปะนี่ยังเหลือตัวหนึ่งตรงผม
กลางไปพี่วิ่งโคตรช้าเลย
ตายซ้ายเวน
โอ้ โห
เขียว
ตัวนั้นได้มาแค่แสนเดียวเองไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยผมนี่หมุน skill แทบไม่ทันเลยอยู่ดีคน ล็อกตัวหลังไอ้เหี้ยโคตร what the fuck เลย
ผมจะล็อกตัวข้างหน้าด้วยแต่มันไม่โดนเมื่อกี้
ไอ้เหรอ
เออผมล็อกจากตัวข้างหน้าเลยแต่ข้างหน้ามันไม่โดนเลย
ไอ้เหี้ยผมนี่ติด stun เลยเมื่อกี้เหี้ย
เฮ้ยชิบหายแล้วมันเกี่ยวผม
ผมก็ลอง
มาเกือบตาย
ผมมาละ
เอาผมมา
ผมอยู่ผมอยู่มาแล้วมาเลยมาเลยผมตีมันอยู่
เออเออเออ
เพื่อนมาลงมาละพระ
ไอ้เหี้ยกูลืมเอาโอซีมา
โอซีเลยเหรอ
ไม่ต้องโอซีก็ได้
ต้องโอต้อง
แต่ถ้าโอซีก็ได้มาเลย
ระวังลง
ทำอะไรกูทำอะไรกูฮะ ไม่ดูหัวกูเลย ไอ้นั่นมันหนีไอ้เคิร์ดจะหนีต้องต้องวิ่งไปเกี่ยวมันนะ ไอ้วิ่งนำหน้าไปเกี่ยวมันนะ ว่ามันจะเมาอัพหนีแน่เลยเคิร์ดน่าจะเก็บของ
ตายแน่ไอ้เคิร์ฟไม่ต้องพยายามหนี ตายตายคือตายโอ้
รอยเมียนเกตเปล่า
ยังยังเก้าวิเก้าวิ
เฮ้ยไม่โดน
รอยคุณดูดให้ไวเลย
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยคือผมบอกเลยนะ
บ้าน
มันฆ่าคนมาเยอะมากไอ้สัตว์ เชี่ยมันฆ่าคนมาเยอะมากเลยในตัวนี้
บ้านแล้วล่ะเรา
กูเข้าใจเลยว่าทำไมมันหนี
อยู่ข้างในอยู่ข้างในได้ยินเสียงมันตีอยู่ข้างใน
เห็นเรามันยังหิวอยู่
ให้ลงเอาให้ลงมาวิ่งแบลก่อนเลยไหม
ได้
เออได้ได้รอรอแป๊บรอแป๊บรอผมมาถึงตรงนี้ก่อนรอรอเพื่อนมาถึงตรงนี้ก่อน
อยู่หลังสุดอะ
โอเคมา เสร็จ เสร็จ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 
พวกแคทเอ้าคิวคนไทยนี่หว่า
ใช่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  ไปตอนนำตอนนำไป มาตีมาตีคุณคิวแล้วนำเข้าไปนำไป
มันลงมายังมันลงมายัง
มันลงแล้วมันลงแล้วมันตีแล้วมันตีแล้วตอนแชบ
ตัวหลังตัวหลังตัวหลังแคปหลังแคปหลังแคปหลัง
ไอ้เหี้ยกูโดนล็อกไอ้เหี้ยกูโดนล้างไอ้เหี้ยกูแคปไม่ได้
มามามาลงตรงนี้มาลงตรงนี้มาอีมาอีมาอีถอยมาอีถอยมาอี
พี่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 ไอ้เชี่ยผมถอยไม่ได้ผมโดนเหยียบอยู่
ไปไปไปมีเปล่ามีเปล่า
ไม่มีไม่มี
เคเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมผมไป
เชี่ย
อ่าแล้วไป
ไม่มันมันมีตัวหลักมันมีตัววิ่งขึ้นหน้ามาเว้ยต้องดักตัวข้างหน้าก่อนไอ้เจ้าตัวข้างหน้ามันวิ่งมาเอ้ยเราเล่น
ไม่ได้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  เยอะไปก็เท่านั้นเยอะไปก็เท่านั้น
เฮ้ย
ก็แบบไม่
ใจเย็นๆกันหน่อยดิวะ
ทำไมตายหมดแล้วเหรอ
เอ๊ะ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 
ไปไหน
เอ๊ะ
ไอ้เป็นหัวเกินเขา
รอดไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเทียบเก้าเทียบเก้ากับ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 พระไอรอนรูทว่ะสองตัว
ตรงไหน
นี่นี่เป็นพระเทียบแปดแล้วก็เป็นไอไอไอหมาเทียบเก้า
เฮ้ยแต่มันเป็นไอรอนรูทนะไม่ใช่เกตนะ
ไม่ใช่เกตมันเป็นมันเป็นไอรอนรูทสองตัว
เอาได้นะเอาได้นะ
ไม่รู้อ่ะมาดูดิมันอยู่สองตัวเป็นเป็นเป็นพระเทียบแปดแล้วก็ไอไอหมาป่าเทียบเก้าตอนตอนนี้เลือดมันครึ่งดอกแล้วนะ
คุณป๊อปคุณผม
โดนมันโดนตีจนเลือดครึ่งดอกแล้วนะ
ไม่ได้ไม่ใช่คุณป๊อปไม่ใช่ใครวะ
โดนมอนตีนั่นน่ะคุณคุณคุณลงได้เลยนะมันอยู่ตรงหน้าประตูด้านซ้ายอ่ะ
มาโอซี
ระวังหน้าระวังหน้าระวังหมา
หมาเหยียบนะหมาเหยียบนะ
ไม่อยู่นะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยขอโทษผมตีฮิว
ผมลากผมลากผมลากเอาผม
ลากมาละลากมาละลากมาละ
ลากผมลากมาไกลๆอยู่เฮ้ยเฮ้ยจี้พัมดิจี้พัมดิ
จี้พัม
ไอ้นี่ผมลากไอ้นี่ นั่งรูดกันไหน
คุณป๊อปคุณป๊อประวังคุณป๊อป
ระวังระวังมันแรงนะ อยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้
ปอนปอน skill มีไหม skill มีไหมเตรียมลงพระเตรียมลงพระปอน พร้อมแล้วนับเลยปอน รับเลย
สามเออยัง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 กินก้ากินก้าตัวกินก้ารอรอรอโอเคพร้อมพร้อมพร้อมสาม หนึ่ง
พามันตาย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 
เก็บเก็บของก่อน
ดูให้ ดูไม่ได้เออ ไอ้ยันไอ้กูไอ้สัตว์ อ่ะจะทำเดียนนาง
ตาย โอ้ยยังกูตายสวย
อุ้ย
ตายจังวะ
แพงไอ้สัส
มันตาย
แตกเยอะนะไหนเชี่ย
แล้วข้างหน้ามันก็มีบัตรบุญ ห้าจุดสอง อีกมีบัตรบุญ ห้าจุดสอง อีกหนึ่งตัวเฟอร์ฮิเลียน
ไอ้
มี สี่จุดสามกับ ห้าจุดสอง
อย่าเล่นเลยอย่าเล่นเลยผมว่าอย่าเล่นเลย ตายผมบอกเลยตาย
ได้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 มันไอ้มันเรามันไม่มีของกันเลยนะ
พี่มอสปรับ
โอ้ตัวหนึ่งปิวแน่นอน
แปลงร่างมันกระโดดได้นะ
บ้านผมปรับเป็นรองเท้านี่ดีกว่าไอ้เชี่ยสู้กับมัน
เราไม่รู้มีกี่คนวะที่เราเห็นเนี่ย
ปรับเป็นผมผมปรับเป็น skill ตัวผม
เฮ้ยเฮ้ยฝั่งนี้ลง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 บัตรมูลบัตรมูล ห้าจุดสอง ลงบัตรมูล ห้าจุดสอง ลง
ได้นะได้นะผมว่าสู้ไหมหรือไง
เอาดิเอาดิเอาดิ
ดีดีไปดิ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  เฮ้ย
มันไป
คุณบอลเชี่ยเอ้ยอยู่ไกลอย่าเพิ่งจับ จับแล้วมั้งน่ะ
ไอ้เหี้ยคุณคุณเชื่อข้างหลังจะโดนคุณปอนใส่ดำก่อน
โอเคถอยอยู่ถอยอยู่
มีแคปแล้วบอกมีแคปแล้วบอก
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอเจ็ดวิเจ็ดวิ
ไปครับมา
มาถอยมาถอยมาถอยมาหน่อยนึงถอยมาหน่อย
โอชี
ตั้งตัวหนึ่งเอาเอาบอลหมุนตัวนี้ได้ไหม
บอลสเนชาร์จสเนชาร์จแล้ว
ตาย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 
อุ้ยอุ้ยเหี้ยดุ้งดุ้งเหี้ยดุ้ง
บอกแล้วยังได้เหี้ย
ดุ้ง
รีบตามมารีบตามมารีบตามมารีบ
คุณโตนแม่งสุดยอดแล้วคุณโตนแม่งใจสู้จริงเว้ยตัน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 บอลมีจับเบ้ามีจับเบ้าสเนชาร์จยังไง ตุ้ม
กูแถมให้
ปับเข้าหัวเรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
บัตรมูลโดนยี
ไอ้เหี้ยตายตายอย่างง่ายเลยเมื่อกี้ตอนแรกอะอย่างนิ่มอะ
ไอไอไอเหี้ยสองตัวแรกที่ตายคือผมกด stack มาเต็มเลยนะผมผมรอ
ผมไม่ได้กดเลย
ผมผมกดรอเต็มเลยเหี้ยแม่งโอ้โหแบบ ไอจังหวะลงอะคือครบพอดีอะ
ผมรอรถเกาะให้อย่างเดียวอะ